าวราศีกุมมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแต่โชคลาภบางทีเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงได้ค่ะ หรือว่าโชคลาภ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นศรีชี้ดว ง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงเดือนสิงหาคม ราศีกุมภ์ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอนอาจารย์หมื่นหรือว่าอาจารย์ศรีนะคะ สามารถทักมาสอบถามคิวกับแอดมินได้ค่ะ ตาม ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างค่ะ
ชาวราศีกุมครับแคปชั่นที่เราให้ไว้คือบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นที่เกี่ยวกับเรื่องงานของชาวราศีกุมนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำงานเก่าๆนะครับแต่งานเก่าคุณก็จะไปเจอคู่ปรับเก่าด้วยเช่นกันคุณจะต้องหาวิธีละมุนละม่อมยังไงก็ได้ให้เข้ากับคนคนนี้ให้ได้เพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะเจอกำแพงอะระดับหนึ่งจากคนคนนี้ซึ่งการที่เรากลับไปเจอเขารอบนี้คือเขาเขาน่าจะมี power ในระดับหนึ่งที่ที่ค้านกับเราได้พอสมควร เราจะต้องไปหาวิธียังไงก็ได้ที่ต้องไปกับคนคนนี้ได้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องทำงานหลายด้านอาจจะทำทั้งซ้ายทั้งขวาท้ายที่สุดแล้วงานสองอย่างที่คุณทำเนี่ยมันจะต้องโคจรมาบรรจบกันคุณอาจจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่าเพื่อนร่วมงานฝั่งขวากับเพื่อนร่วมงานฝั่งซ้ายไม่ถูกกันหรือมารู้ตอนมันมาจบกันว่าไอ้สองคนเนี้ยไม่ได้ถูกกันกลายเป็นเราเนี่ยต้องแบ่งรับแบ่งสู้
อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นคราวนี้คนที่ทำงานประจำอันเนี้ยบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นก็จริงแต่ตัวเราเนี่ยจะช้ำเองนะครับเพราะชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาทุกๆอย่างที่ที่ไหลเข้ามาคือไม่ว่าจะจากเจ้านายจากผู้ใหญ่จากเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งจากกลุ่มก้อนของเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ยวิธีเดียวที่บัวจะไม่ช้ำน้ำจะไม่ขุ่นก็คือกุมรับจบคนเดียวคราวนี้ในมุมของชาวราศีกุมที่มีกิจกรรมกิจการนะครับธุรกิจเป็นของตัวเองก็ยังเข้าแนวบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นอยู่เพราะว่าคุณจะต้องรักษาผลประโยชน์ส่วนใหญ่และคนหมู่มากมันกลายเป็นว่าเราอาจจะยอมเสียชื่อนิดๆหน่อยๆเพื่อรักษาผลประโยชน์ก้อนใหญ่ของคนกลุ่มใหญ่ไว้สำหรับชาวราศีกุมที่ทำงานแบบอิสระค่อนข้างที่จะเจอปัญหาเยอะกว่ากว่ากว่าสายงานอื่นสายงานนี้จะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะจะแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ไม่ค่อยบอบช้ำเพราะทุกปัญหาที่แก้ไขมาซึ่งผลประโยชน์ทั้งหมดเลยสิ่งที่ชาวราศีกุมได้ส่วนใหญ่แปลกไม่ค่อยเป็นเงินเท่าไหร่แต่มักจะเป็นแบบผลประโยชน์ล่วงหน้าหรือว่า
อืม
connection หรือว่าได้งานต่อเนื่องงานต่อยอดนะครับส่วนชาวราศีกุมที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอันนี้ชัดเจนมากเงินชัดเจนมากยิ่งถ้าแบบไปเปิดร้านพักที่นึงบ้านอยู่ที่นึงไปเปิดร้านอีกที่นึงขายตลาดนัดขายตามห้างอย่างเงี้ยขายดีมากรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำมากอันนี้จะค่อนข้างสวนทางเอ่อเหตุผลที่
อืม
ที่ได้เพราะว่าหนึ่งมันมีเหตุให้คู่แข่งหรือว่าคนที่ขายของใกล้เคียงกับเราหรือแบบเดียวกับเราเนี่ยหดไปหายไปหมดแรงแล้วไม่แข่งกับเราแล้วคู่แข่งหายอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
ทำให้ชาวราศีกุมที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้นก็เอาง่ายๆคู่แข่งน้อยลงขายได้ดีมากขึ้นยอดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับส่วนในมุมของเรื่องต้องระมัดระวังนะครับชาวราศีกุมทุกสาขาทุกอาชีพระวังอยู่เรื่องเดียวก็คือบริวารนะครับบริวารและหุ้นส่วนเก่าๆที่เคยหุ้นส่วนกันเขาอาจจะกลับมาในรูปแบบของคู่แข่งก็ได้แต่ถ้ากลับมาในรูปคู่แข่งถ้าสามารถจับมือกันได้ปังเลยแต่ถ้ามาแบบแล้วตั้งหน้าตั้งตาแข่งกันก็ก็ต้องมาลุ้นกันต้องมาดูว่าใครเจ๋งกว่าใครใครสายป่านยาวกว่าใครแต่กรณีของบริวารอันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับว่าชาวราศีกุมเดือนนี้ทั้งเดือนยังไงก็ต้องปวดหัวกับเรื่องบริวารครับ
ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น การเงินของชาวราศีกุมเนี่ย บัวไม่ช้ำคือรายได้อะไรต่างๆนานา แอนมองว่ารายได้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ยังมีรายรับที่ทำให้เราแบบเก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของตัวเองได้ แล้วก็น้ำไม่ขุ่น แอนจะบอกว่าช่วงเดือนสิงหาคม มีเกณฑ์ที่ชาวราศีกุมรายได้อะมีนะ แต่ตอนนี้ความอยากที่จะใช้เงิน
อืม
ซื้อทรัพย์สิน ซื้อที่ดิน ซื้อรถ มันเหมือนมันอยู่ในช่วงเดือนที่แบบก้ำกึ่งว่า เออ มีเงินแหละ แต่มันมีพอดิบพอดี มันมีแบบต้องใช้อย่างรัดกุม มันไม่ได้มีถึงกระทั่งว่าเราจะซื้ออะไรเพิ่มเติมได้ในปัจจุบันทันด่วนได้ขนาดนั้น
อืม
คราวนี้ชาวราศีกุมถ้าถามแอนว่าซื้อรถซื้อบ้านได้เลยไหม ได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องปิดหนี้เก่าๆ หรือจัดการภาระค่าใช้จ่ายเดิมๆให้ออกไปก่อน แล้วถึงจะซื้อใหม่เข้ามาได้
อืม
เพราะการเงินของคุณเนี่ย อ่ะ อันนี้แอนโชว์ไพ่ให้ การเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบต้องรัดกุมอ่ะ มีแหละแต่ต้องรัดกุม เพราะว่าค่าใช้จ่ายของคุณก็มีที่จะต้องจ่ายค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆมีเกณฑ์ที่ค่าใช้จ่ายถามว่าจ่ายไปกับอะไร จ่ายไปกับสัตว์เลี้ยง จ่ายไปกับอะไรอีก จ่ายไปกับเกี่ยวกับรถ บางทีรถมันเหมือนมีค่าประกันหรือค่า ค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่ฉุกละหุกนะ แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือนประจำงวดหรือการดูแลรถอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามา เดือนนี้ชาวราศีกุมก็จะจ่ายให้พาหนะกับสัตว์เลี้ยงแบบนั้นแล้วก็เกณฑ์ของโชคลาภค่ะ
อืม
ถามว่าชาวราศีกุมมีโชคมีลาภไหม ชาวราศีกุมมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ แต่โชคลาภบางทีเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงได้ค่ะ หรือว่าโชคลาภจากการกินเลี้ยงสังสรรค์มีคนชวนไปเที่ยวชวนไปดื่ม
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณได้เห็นช่องทางธุรกิจคุณกว้างขึ้นก็ได้
คราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพบ้างชาวราศีกุมเนี่ยเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างชัดเลยก็คือลำไส้ส่วนบนลำไส้เหนือกระเพาะกรดแก๊สระบบระบบย่อยนะลิ้นปี่กรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นบริเวณลิ้นปี่เนี่ยค่อนข้างต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษลำดับต่อมาก็คือปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมเป็นไม่หนักแต่เป็นแล้วกระทบกระเทือนถึงการใช้ชีวิตประจำวันกระทบกระเทือนถึงการทำงานถ้าชาวราศีกุมมี
อืม
โรคภัยเดิมที่เกี่ยวกับช่องท้องเกี่ยวกับกรดไหลย้อนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหนักนะครับ
อืม
การดูแลตัวเองนะการป้องกันตัวการทานน้ำเยอะๆช่วยได้เยอะครับ
เรื่องของความรักนะคะ ความรักชาวราศีกุมภ์ คนมีคู่มีครอบครัวตอนนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ คู่ของคุณเอง
อืม
อารมณ์ไม่แน่นอน อารมณ์คือเดี๋ยวดี เดี๋ยวโมโห เดี๋ยวหงุดหงิด ถ้า ถ้าโดยเราในวัยนี้ที่เราเจอกันก็คือวัยทอง แต่จริงๆแล้วอะตามไพ่เขาบอกว่า
อืม
เหมือนตอนเนี้ยคู่ของคุณน่ะติดโซเชียลก็ได้หรือแบบอยู่ข้างนอกอารมณ์ดี
อืม
แต่อยู่ในบ้านแบบอารมณ์คนละแบบเลย
อืม
ถ้าชาวราศีกุมเจอปัญหาอย่างนี้อยู่ ไพ่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องเอาปัญหามาคุยกันแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ใครที่จะต้องมารองรับอารมณ์ของใครและ มันมีเกณฑ์ที่คุยกันว่า เอ้ย คุณไม่ควรโมโหแบบนี้ใส่ฉันนะ มันเป็นการปรับความเข้าใจกันในครอบครัวค่ะ
อืม
ส่วนคนโสด คนโสดตอนนี้มีเกณฑ์ที่มีคนมาขายขนมจีบมาเข้าหา คนที่เข้าหาคุณเขาจะแสดงความมีน้ำใจ อาทิเช่น ซื้อของมาฝาก ซื้อของกินมาให้ หรือใส่ใจดูแลคุณเรื่องเกี่ยวกับ ปากท้อง อืม กับอีกอย่างหนึ่งค่ะ ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ของการถูกใจ ถูกใจคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน สนใจอะไรเหมือนเหมือนกัน และมีเกณฑ์เจอรักทางออนไลน์
อืม
หรือรู้สึกชอบคนคนนี้ทางออนไลน์ค่ะ ส่วนคนคุย คนที่ไม่มีสถานะอะไรเลย ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่แฟนกัน แต่คุยคุยกันไม่พัฒนาสักที เป็นยังไงบ้าง ไพ่บอกว่าตอนนี้เป็นไพ่ดาวจันทร์ พอเป็นไพ่ดาวจันทร์หมายความว่ามันมีเกณฑ์ที่ ความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณห่วงเขา เขาห่วงคุณ เป็นความสัมพันธ์เหมือนมีความ เอื้อ ไม่ใช่เอื้อเฟื้อ แต่แบบนึกถึงกันห่วงใยกัน แต่ถามว่าพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม ยังไม่ใช่จุดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เพียงแต่เป็นจุดที่แบบ
อืม
เหมือนใส่ใจกันมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
อืมอืม มาหลักๆก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหน
อืม
อือฮึ คราวนี้อยากจะแนะนำน้ำหอมให้กับชาวราศีกุมบ้างนะครับน้ำหอมกลิ่นวายโยธาตุนะครับหรือน้ำหอมกลิ่นแม่พระพายนะครับให้ชาวราศีกุมเนี่ยใช้น้ำหอมกลิ่นแม่พระพายเนี่ยในการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะขอพรในเรื่องของโชคลาภและความรักนะครับให้ให้ให้พรมที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยิ่งดีนะครับ ลำดับต่อมาก็คือกลิ่น มหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเวลาจะเข้าคุยกับคนเจรจากับคนไม่ว่าจะเพื่อนฝูงเข้าสังคมหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะเข้าคุยต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์หรือธุรกิจนะครับน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์จะช่วยให้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมมันจะราบรื่นขึ้นมันจะง่ายขึ้น
ราศีกุมภ์บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นขอให้ชาวราศีกุมภ์มีแต่ความสบายใจตลอดทั้งเดือนค่ะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคะ
ชาวราศีกุมภ์จะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะครับ จะคุยกับใครจะเจรจากับใครก็ขอให้เป็นผลดีนะครับ ขอให้ชาวราศีกุมภ์รับผลประโยชน์มากที่สุดครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ